สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะ หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ วันนี้ผมปลั๊ก300นะครับ รับหน้าที่นะครับมารีวิวพาทุกท่านชม กับเจ้า Mercedes-Benz A170 ด้านหลังของผมนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยอยู่ในหนึ่ง รายการของการประมูลรถนะครับของ 300 Garagelife ของเราแล้วกันนะครับ คันนี้เราจะเริ่มประมูลวันพฤหัสที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ รถไซส์ขนาดเล็กมินิขนาดนี้นะครับ ขับขี่ง่ายนะครับ ผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้งานได้นะฮะตัวรถคันนี้นะครับบอกก่อนเลยนะครับ เรา เริ่มประมูลที่ 0 บาทเท่านั้นนะครับ เวลา 4 ทุ่มนะครับ ฝากติดตามทางหน้าเพจของ 300 Garagelife ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz A170 นะครับ เครื่องยนต์ 1,700 ซีซีนะฮะ รถเนี่ย ปี 2006 แต่จดทะเบียนปี 2007 นะครับ สีขาวเดิมนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยออกจาก ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับ สีขาวนะครับ แต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยได้เอาไปทำเป็นสีเทานะครับ พอกลับมาถึง 300 ของเราเนี่ย 300 ของเราก็พยายามทำให้มันเป็นสีเดิม โดยที่ออกจากป้ายแดงมาสีไหนเราก็กลับให้มันเป็นสีนั้นนะครับ ก็เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แต่ทำสีมาใหม่หมดรอบคันเลยนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับ รถเรารับประกันว่าถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับอ่ะด้านหน้านะครับ ลักษณะของโคมไฟหน้านะครับ ขอบคิ้วโครเมียมต่างๆนะครับ อยู่ในลักษณะที่สวยงามนะครับ 80% ขึ้นไปเลยนะครับ ยังใช้ได้อยู่ไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนเกี่ยวกับของไฟสปอตไลท์นะครับ แล้วก็กระจังทุกอย่างเนี่ยดักลมเนี่ยก็อยู่ในสภาพพร้อมนะครับ พร้อมใช้แล้วก็สวยนะฮะอ่ะเรามาดูทางด้านข้างของมันนะครับ คันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนล้อนะครับ จัด fitment แต่งองค์ทรงเครื่องให้ดูน่าขี่ดูน่าขับนะครับ ดูมีเสน่ห์ขึ้นด้วย แม็กบราบัสนะครับบล็อกไฟนะครับแม็กบราบัสบล็อกไฟนะครับ ก็รัดด้วยยาง ขอดูปียางหน่อยนะครับ ยางปี 19 นะครับ ยางปี 19 เราเบิก เขาเรียกว่ารถคันนี้ใครซื้อไปก็พร้อมใช้เลยแม็กขอบ 17 นะครับ ยางปี 19 โหใช้อีกยาวๆเลยนะครับ อ่ะไล่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านข้าง ตัวรถนะครับ ก็จะมีลักษณะของคิ้วโครเมียมนะครับ ตั้งแต่ประตูหน้าไปถึงประตูหลังเลยนะครับ ก็อยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ สัญลักษณ์เอเวนการ์ดนะครับสัญลักษณ์อเวนการ์ดอยู่ครบเลยนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง สวยใสใช้งานได้เป็นปกตินะครับ พับได้ปรับไฟฟ้าได้หมดนะฮะ ยาวมาเรื่อยๆ ยาวมาเรื่อยๆ เรามาถึง ตัวฟิล์มของมันจะไปซีเรียสนะครับ เพราะเดี๋ยว 300 Garagelife ของเรามีสปอนเซอร์จากแบรนด์บาวพุงให้อยู่แล้วนะครับมาถึงด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับ ฝาท้ายของมันนะครับ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็เป็นมือเปิดตรงนี้เป็นโครเมียมที่ผมสังเกตได้นะครับ มัน จะหลุดอยู่นะครับ มันเหมือนจะหลุดนะครับแต่เดี๋ยว 300 เราจัดการเก็บงานให้ใหม่กริปเลยนะครับ สัญลักษณ์ A170 บ่งบอกตัวรุ่นของมันก็อยู่ครบเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นลักษณะของไฟท้ายรมดำนะครับ ก็ให้ความ ซิ่งสักนิดนึงนะครับ ดูสปอร์ตหน่อยนะครับ ก็ สวยนะครับ ลงตัวมากๆนะฮะ เดี๋ยวเรายาวมาดูด้านขวาของตัวรถบ้างนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตัว มือเปิดของมันนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยแล้วนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยแล้วนะครับ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะฮะ ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะครับ ทางด้านขวาก็ ไม่มีอะไรที่ ดูแล้ว มัน โทรมหรือว่าเสื่อมสภาพเลยนะครับ ก็รถ สวยนะครับ ปี ลึกหน่อย แต่ว่าการดูแลจากเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะ อ่ะมาดู ต่อไปนะครับเรามาดูภายในตัวรถมันบ้างนะครับ ว่าเจ้า A180 Avantgarde ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวรถสีขาวนะครับ ภายในเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือตัวเบาะเองนะครับ เบาะของมันก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะฮะ พวงมาลัยก็เป็นแบบพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ multifunction นี่ตัวเบาะปรับไฟฟ้าสามารถปรับได้หมดนะครับ เลื่อน นะครับ ขึ้นลงได้หมดนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ คนนั่งข้างก็เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนคนขับเช่นเดียวกันนะครับอ่ะตัวรถนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ เดี๋ยวผมบิดให้ก่อนนะครับ เลขไมล์ตอนนี้นะครับ วิ่งไปที่ 140,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ 140,000 กว่ากิโลเมตรนะฮะ พวงมาลัยของมันก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถเพิ่มลดเสียงได้หมดนะครับตัวคอนโซลกลางของมันนะครับช่องแอร์นะครับไม่มีแตกหักเลยนะครับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะตัวจอของมันนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเป็นของ Pioneer แล้วเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับก็ น่าจะเล่นได้หมด ใครโทรมา <laughs> น่าจะเล่นได้หมดนะครับเดี๋ยวผมดูหน่อยบลูทูธมีหมดเลยนะครับ วิทยุ CD นะครับ USB ได้หมดนะครับครอบคลุมแล้วนะครับตัวแอร์ต่างๆนะครับเย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะครับคันนี้ผมทดลองขับมาแล้วนะครับหัวเกียร์นะครับเข้าใจง่ายนะครับ4ตำแหน่งนะครับ P R N และก็ D แล้วมี Tiptronic ให้เล่นปัดซ้ายปัดขวาได้นะฮะพอเอามาพร้อมกับ 2 โหมดนะครับโหมด C และโหมด S นะครับก็สปอร์ตกับ Comfort ว่างั้นนะครับอ่ะเปิดเก๊ะมานะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับสิ่งที่มีคุณค่านะครับมีความหมายสำหรับรถมือสองไม่ว่าจะเป็น นะครับ เจ้าของรถสำเนารถนะครับ มีมาครบเลยแล้วก็คันนี้ มี book service มาให้นะครับ book service มาให้เราขออนุญาตแอบเปิดดูก่อนนะครับ โอ้โห นี่ครับรับบริการนะครับ จากศูนย์เบนซ์ทองหล่อนะครับจากศูนย์เบนซ์ทองหล่อนะครับ นี่หน้านี้ก็มีเบนซ์ทองหล่อนะครับ ก็ดูแลดีนะครับดูแลดีนะครับมาครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของ คู่มือของจอ Pioneer นะฮะ ติดฟิล์มลามิน่ามาด้วยนะครับเจ้าของเก่าติดฟิล์มลามิน่ามานะครับ book service คู่มือนะครับ รีโมทมาครบเลยนะฮะ ขออนุญาตค้นเลยนะครับ โอ้โห อยู่ครบเลยนะครับอยู่ครบเลยนะครับ ใครที่มองหารถ ไซส์เล็กๆเอาไว้จ่ายตลาดเอาไว้ซื้อกับข้าวนะครับ ในยามรถติดในกรุงเทพนะครับคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เอาไว้ขับขี่เล่นได้เลยนะฮะก็ ตัวกระจกแต่งหน้านะครับ ใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะมีการแตกหักได้นะครับก็เบาๆมือมันหน่อยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค มาเดี๋ยวสุดท้ายเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของคันนี้ดูบ้างนะครับว่าห้องเครื่องของมันเนี่ยมี ลักษณะ เป็นแบบไหนนะฮะ อยู่ข้างใน เปิดห้องเครื่องมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์ ห้องเครื่องเล็กมากนะครับเล็กมากประมาณศอกเดียวนะครับความกว้างของมันประมาณศอกเดียวนะครับแต่รถของเรารับประกันเรื่องการชนหนักนะครับจมน้ำไฟไหม้สวมทะเบียนและตัดต่อนะครับแม้ว่าจะเป็นรถที่เราเอาเข้ามาประมูลนะครับเริ่มต้นที่0 บาทนะครับเราก็ให้ความสนใจและให้ความใส่ใจเกี่ยวกับตัวโครงสร้างตัว body ของรถอยู่แล้วนะครับรถของ300ของเราไม่ว่าจะเป็นรถขายหรือรถประมูลนะครับเรารับประกันเรื่องการชนหนักจมน้ำไฟไหม้และสวมทะเบียนตัดต่อด้วยนะครับยินดีนะครับซื้อคืนแต่จำนวนที่คุณซื้อไปพร้อมค่าเสียเวลาค่าตกใจอีก 200,000 บาทนะครับนี่กลับสีขาวมานะครับงานจากช่างนะครับของอู่300 Garagelife ของเรานะครับก็ เรียกว่าเป็นช่างคู่บุญนะครับสำหรับ300นะครับก็ทำงานได้ ค่อนข้างที่จะ มีความสวยงามและความละเอียดนะครับก็ทำให้รถคันนี้ดูแล้วนะครับ ออกมาใหม่กริบเลยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผม service คันนี้ไปให้แล้วเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเพราะว่า1ใบตรงนี้เป็นบิล service นะครับจากนะครับ ศูนย์บริการเบนซ์อนันต์เซอร์วิสนะครับอยู่แถวแถวกาญจนาภิเษกแถวแถวปาซิโอนี่เองนะครับบิลแรกนะครับที่รถเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย บิลแรกนะครับฝาวาล์วน้ำนะครับเซ็นเซอร์กันน็อกนะครับค่าแรงทำสายไฟนะครับเซตระบบต่างๆโดนไปแล้ว 7,400 กับอีก50 บาท โดนไปแล้วนะครับอันนี้คือวันแรกเลยที่รถเข้ามานะครับวันแรกเลยที่รถเข้ามาเราทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวนอกเหนือจากนี้ ผมจะมีอีก1บิลนะครับมีอีก1บิลที่ ยังไม่ได้ปริ้นมาแต่ว่ามันอยู่ในโทรศัพท์ของผมนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าบิลนี้นะฮะเราโดนมันไปอีกเท่าไหร่นะครับ ไม่มีการสร้างภาพนะครับไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นอะไรที่เรียวๆนะครับโอ้โห บิลหลังนี้นะครับเพิ่งเข้าไปวันที่23 เดือนพฤษภาคมนี้เองนะครับไม่นานนะครับนี่ นะครับเห็นไหมเอ่ยนะครับ
เพิ่ม
ฮะ
เพิ่มแสงได้ไหม
มันสว่างสุดแล้วอะ
สุดแล้วเหรอ
<laughs> สว่างสุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ดูก็ได้นะครับมี
ได้ไหม
พอ มาโอเคมีโช้คหลังนะครับยางแท่นเครื่องนะครับยางแท่นเกียร์นะครับ ออนไลน์ซอฟต์แวร์เกียร์นะครับ ยาง เต้าด้านคานหลังนะครับ สายพานเครื่องนะครับเซ็ตระบบค่าแรงดูซิโดนไปเท่าไหร่ โอ้โห เฮ้ย อันนี้แพงมากเลยอ่ะ11,200นี่คืออะไร 11,200 คือยางเต้าคานหลัง อ่ะสิริรวมดีกว่านะครับ โดนไปนะครับ 42,500 บาท นะครับ รวมกับบิลเมื่อกี้ประมาณ 7,000 กว่าบาท ก็ราวๆคร่าวๆว่า service ไปแล้วนะครับ เบื้องต้นให้ 50,000 บาทแล้วนะครับ ไม่รวมค่าทำสีนะครับ เรา service ไปแล้ว 50,000 บาทกับรถไซส์เล็กขนาดนี้นะครับ เอาว่านะครับ ใครที่สนใจนะครับ วันพฤหัสนี้เวลา 4 ทุ่มนะฮะ Mercedes-Benz A170 คันนี้เริ่มประมูลที่ 0 บาทเท่านั้นนะครับ เริ่มประมูลที่ 0 บาทนะครับ เก็บงานเต็มข้อนะครับ ของแถมเต็มขั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ จากสปอนเซอร์ของเรานะครับ แบรนด์ Unique นะครับ แล้วก็ พรม 6 มิตินะครับ ยี่ห้อ MA Car Mat นะครับ ตรงนี้ฟรีหมดนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ ยี่ห้อบาวพุงนะครับ ตรงนี้เราติดใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ ฟิล์มเซรามิกด้วย แล้วก็ 4 จะเป็นในส่วนของ กล้องติดหน้ารถยนต์นะครับ ยี่ห้อ Proof นะครับ Ultimate Visual นะครับ ก็ ความคมชัดแบบ HD เลยนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราจะเก็บงานคันนี้ให้อีกนะครับ ของแถมแบบเต็มที่เต็มข้อจริงๆนะฮะ ใครสนใจนะครับ ก็ติดตามกันไว้ให้ดีนะครับ4ทุ่มวันพฤหัสนี้พลาดไม่ได้เลยกับเจ้า Mercedes-Benz A170 จะเป็นของท่านหรือเปล่า ต้องคอยลุ้นเอานะครับ ก็วันนี้ผมปลั๊ก300นะครับ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ